สวัสดีครัับชาวเข้าท่าสะงั้นนะครับ
สวัสดีคร บ ใช่ครับ
โอ้ทีนี้
วันนี้ก็ EP 4 แล้วเนาะ
EP 4แล้ว
EP 4
ก็วันนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับ
นิดนึง
เย็นแล้ว
ก็อากาศเย็นๆ บ้านๆ ชิลๆ
กินอะไรดี
เดี๋ยววันนี้ผมไปเจอเนื้อมา
เนื้อ
เจ้าหนึ่ง
เนื้อ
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 ไม่ใช่
เนื้อ
<coughs>
เนื้อ
นะฮะก็
เสียงซอยซะยับเลย
ไม่ใช่เยาวชนดู
วันก่อน
อย่า
แม่บอกทำอะไรว่าปั่นทั้งคืนเลย
เราทำอะไร
อาหาร
อาหารนะเนื้อ
อบเนื้อ
อบเนื้อเหรอครับอบเนื้ออ่ะตกลงทำอะไรเอาดีๆเอาดีๆ
อ่ะครับ ก็ได้เนื้อมาจากอะไรครับเขาเรียกว่าวงดนตรีวงหนึ่งที่เขาเลิกเล่นละเลิกเป็นนักร้องละแล้วเขาไปขายเนื้อ
ใครวะ
บัง
บังอ่ะบัง
อ๋อบางเล็ก
ไม่ใช่
อ่ะบางอ้วน
อีกนิดนึง
บางยี
บังตัวใหญ่ๆอ่ะ
บางเบลเลอร์
โอ้บังโต
อ๋อ บางโตอ๋อ
ถ้า
นะฮะ
บางโต
อีกบังหนึ่งกูกลับบ้านแล้วนะ
ก็ว่า ไม่ทำแล้วเนื้อเขาเป็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่ผสมผสานด้วยแบบเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อเขาอะจะอร่อยขนาดไหนเบอร์เกอร์เนื้อครับ
เบอร์
ก็อยากให้ชาวเข้าท่าสะงั้นทำตามได้
ใช่ใช่ง่ายๆ
สนุก กินทำกันง่ายๆ
ไม่รู้ผมรอกิน
ไป
เบอร์เกอร์
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับอันนี้ดูนะครับดูความฉ่ำนะครับ ดูความฉ่ำของน้ำนะครับของมันเนื้อ แล้วก็น้ำซอส เดี๋ยวเราลองมาลองชิมดูครับ นุ่มมาก เนื้อนุ่มมาก หอมพริกไทยมีเกลือเล็กๆแล้วก็ขนมปังฮองวีเข้ามากบอกเลยกินดีกว่า อร่อยเนื้อนี่แบบมีเดียมแรด้วยนุ่มๆน้ำฉ่ำๆ
ชิมนะครับ โอ้โหเอ๊ะ
ชีสเยิ้มๆ
รสชาติมันมาจากเนื้อหรือมันมาจากซอสเนี่ย
ถ้าเผ็ดอาจจะมาจากซอส
โอ้เนื้อแม่งดีจริงขนมปังแข็งว่ะ
ก็โควิดไง
กรอบคอขนมปังนะดีอะรสชาติเนื้อมันแบบคือมันแบบ คือมันมีมันอะ
ใช่
มันมีมันของ
มันมีมันอยู่นะมัน 20% ไขมันดี
ถ้ามันไม่ใช่เนื้อที่เราเคยกินกันอะ
ใช่ใช่คือเราไปกินแบบเบอร์เกอร์ทั่วไปแบบฟาสต์ฟู้ดอะมันจะแข็งๆแก่แห้งๆคือกินโลกลืมอ่ะ
พอยิ่งกัดอ่ะแล้วแบบฟันมันกระทบไอตัวไส้ข้างในอ่ะมันแบบกระฉูดออกมาแบบดีครับดีฝืดคอไปหน่อยไม่ให้น้ำมันที่มันแบบ
อ๋อที่อันนั้นมันดีไข
มันของมันใช่ไหม
ไขมันดี
รสชาติมันแบบตัวนั้นแหละที่แม่งทำให้อร่อย
คือไขมันเนื้อมันถ้าเป็นไขมันแบบอย่างดีมันจะอร่อย เนี่ยฮะ ให้ดูเลยฮะ ขนาดวางนานแล้วนะ น้ำมันไขมันดีๆครับ จากเนื้อเนี่ยไหลออกมาอย่างเงี้ยมันจะแบบ ความ tender ความ juiciness มันจะแบบจะอยู่ในเนื้อเนาะ เนื้อมันนุ่มเต็มคำ คือมันละมุนอะรวมกับซอสพริกที่แบบเผ็ดนิดนึงนะฮะกำลังดีผมบอกเลยว่าหาทำกันได้หาซื้อได้เนื้อบังโตครับก็ขอบคุณบังโตฮะขอสปอนเซอร์รอบหน้าด้วยนะฮะอร่อยจริงครับลองดู นุ่มละมุนมัน อร่อยมาก
เอ้ยอิ่ม
ก็จบไปกันกับ
อิ่ม
อิ่ม
มาก
เบอร์เกอร์เนื้อ น้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ไอ้เหี้ยมึงวันหลังมึงทำชิ้นเล็กๆหน่อยดิโอ้ยเหี้ยทำชิ้นไปเลย
เฮ้ยนี่ healthy แล้วนะขนมปังก็ใช้ whole wheat ด้วยนะ
โอ้ยชิ้นแม่งโคตรใหญ่เลย
ลอง healthy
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 แต่เนื้อ
กูว่าเฮฟวี่เวทแล้วล่ะ
ไขมัน นะฮะ
เหี้ยมึงทำชิ้นใหญ่มากอ่ะ
ก็
เนื้อแม่งอร่อยมาก
อร่อย
หวานหวาน
เนื้อเขาดีครับเนื้อเขาดี
เนื้อเนี่ยผมให้10เต็มไปเลยเพราะว่าเนื้อพี่โตเขาคุณภาพ
ใช่คุณภาพดีครับ
คุณภาพดี
แล้วส่วนผสมของเขาเนี่ยคือใช้ส่วนผสมที่พอดี
แต่เดี๋ยวนะอันเนี้ยขอเถียงนิดนึงผมให้8คือเนื้อผมให้แบบเต็มที่เลย แต่ผมไม่ชอบโฮลวีต <laughs> เพราะผมว่าโฮลวีตมันแข็งไว้หน่อย
อ่ะ
คือชอบขนมปังนิ่มๆอ่ะเป็นคนที่ชอบขนมปังนิ่มไม่ได้ชอบแบบว่าขนมปังแบบแข็งมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่วันหลังมึงเอาขนมปังแช่น้ำให้พี่เขากิน
ได้เดี๋ยวจัดให้
ให้กูลากลงไปกินในน้ำด้วยไม่ไรสลัดดอก
<laughs> นี่ไงของอยู่ใกล้
หายนั่นแหละครับก็จริงๆชอบขนมปังนิ่มๆคือถ้าเกิดถ้าไม่ถ้าเกิดเลือกได้อ่ะ
ๆได้ครับ อืม
จะไม่เอาโฮลวีตที่ไม่ชอบไม่ได้ว่าชอบไม่ชอบเบอร์เกอร์นะ
อืมอืม
แต่แค่ขนมปังว่ามันแข็งเท่านั้นเองผมให้8ครับ
ลองมาผมหมอ10อยู่แล้วฮะผมเป็นคนทำเอง
<laughs> คนทำนี่แม่งให้10ทุกทีเลย
<laughs> เนื้อมันอร่อยอยู่แล้วอะเรามาทำแล้วแค่เพิ่มซอสที่อร่อยที่ลงตัวกับตัวเนื้อครับผมว่ามันยังไงมันก็อร่อยนะฮะ
กินเนื้อจากคนที่เขาทำเนื้อจริงๆรู้จักเนื้อจริงๆผมว่าเนื้อเขาคุณภาพมากก็เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อง่ายแล้วก็ลองไปทำทานอะไรดูในบ้านเมนูง่ายๆ
คือจริงๆอ่ะไม่ได้ชอบทานเนื้อนะบอกก่อนนะครับส่วนตัวไม่ได้ชอบทานเนื้อมากเพราะว่าบางทีเราไปกินตามร้านอย่างเงี้ยมันจะเหม็นสาบนึกออกไหมหรือไม่มันก็เหนียวหรือไม่ก็แบบว่าคือถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยแม่งจะแบบติดลบไปเลยอ่ะแล้วแบบ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่
กลิ่นมันจะแรงอ่ะตัว ที่นิกทำให้เนี่ยคือพอกินแล้วมันแบบมันนิ่มอ่ะคือเหมือนผมเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจนะว่าพอลิ้นโดนพอเนื้อไอเนื้อสัตว์เนี่ยโดนลิ้นปุ๊บเนี่ยแล้วมันละลายเป็นยังไงเพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตบอกตรง
เข้าใจแล้วอร่อยมาก
แม่งอร่อยจริงๆ
ก็เนื้อเขาดี
ตัวเนื้อนะแล้วแต่คนถนัดนะครับ
ถนัด แต่สูตรนี้คือคุณไปเปลี่ยนขนมปังก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรวัตถุดิบหาง่ายๆครับ
แต่ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราตอนนี้ก็คือ Give and Take Seafood
Give and Take Seafood
ยังไงก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีท่านหนึ่ง
เจ้าเดียวนะฮะตอน
เจ้า
เจ้า
นี้
เดียว
เดียวเลยตอนนี้
มาเจ้าเดียวเลย
Give and Take Seafood
Take Seafood นะฮะ
นะครับสั่งได้ครับสั่งก่อนเที่ยงบ่ายคุณได้กินแน่นอนนะครับ
ใช่เป็นซีฟู้ดที่ผมบอกว่าเป็น frozen มาแต่เหมือนคุณไปจับเองมาจากในน้ำเลย
คุณภาพครับแก
คุณภาพดีจริง
สดกว่านี้
ลากไปกินในน้ำด้วย
สดกว่านี้ต้องดำกินเองนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่แหมก็
แล้ว EP หน้า
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงเรา
จะเป็นยังไง
ก็
จะทำอะไร
ใครจะทำอาหาร
เราจับฉลากไหมคราวหน้า เราไหม
เดี๋ยวผมกับปอทำมาหลาย EP แล้ว
มึงอะหัดทำนะมาก
<laughs> เดี๋ยว
เอาเหรอไม่ใช่
นี่แหละ EP หน้า
อ๋อ ได้
ฮะ
เดี๋ยว EP หน้าผมจัดการเองนะครับ
นะฮะ ก็จบไปกับ EP นี้ก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์
แล้วก็ท่านชาวเข้าท่าสงันทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ